วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาสมบัติไต้แม่น้ำอายุกว่า500ปีและตรงนี้ก็คือวัดเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีคนหายไปนะตรงนี้ที่พ่อบอกว่า40ปีแล้วยังไม่เจอยังหาไม่เจอเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเรียบร้อยจบที่ช่ เราก็พูดกันไปใช่ไหมใช่ไม่แล้วนักกระดานน้ำเขาก็มาหากันนะแล้วแล้วพ่าก็บอกว่าตุ่มใส่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าข้างล่างมันถ้าพูดตรงๆอ่ะตรงนี้มั่งนะแต่ที่ตรงนู้นนะเขาบอกเขาเจอเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นในเค้กของอ๋อเจอตัวเลยหน้าวั่าหนักนะนะเี้ประจำวัดโี้ประจำวัดทำให้ดีแล้วเราจะยิงสองกล้องไปเลยอุ้ยหนักไหมอันนี้หนักหนัก เฮ้ยเนักสั่นเลยอ่ะเฮ้ยเอาแล้วเพรสั <S <S ่นเลยอ่ะเอาแล้วเฮ้ยอะไรพ่อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนไปหาสมบัติหาสมบัติเหรอสมบัติเมทันีไงเฮสมบัติเมทณนีตามหลี่อรัญญาทั้งเลืกวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปล่องแม่น้ําไปตามจุดต่างๆที่กระติบทไหมกระติบทไมมันตื่นเต้นให้มันรู้สึกตืนเต้นหนึ่งตื่นเต้นต้องไปหาสมบัติ เออดิเต้นอลังการหน่อยเร็ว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 ันนี้เราวกำลังจะเดินเท้าไปหาสมบัติตายแม่น้ำอายุกว่า500ปีหวังว่าวันนี้เราจะได้เจออะไรดีๆขึ้นมาไม่ก้อนขี้ก้อนเยี่ยวใครจะเอาอะเอาอะกูไม่เอาใครจะไปกับเราบ้างเพราะว่าเท่าวันนี้ใครไปหาช่วยเราเราจะหารเปอร์เซ็นเท่ากันถูกต้องเดี๋ยวไปไหนหาสมบัติไปเดินเลาะริมตะลิงอนไรลงเรือ ก่อนอันดับแรกนู้น้ำหนักเรือเยอะมึงใครเนี่ยเพราะจะไปไหนอ่ะไปหาสมบัตินี่ไม่ได้หาชาลีช็องปิ้งในเว้ยนะให้เลยกูจะไม่ออกออกกะเลยบอกไปลรงแม่น้ำมึงต้องอย่าทำตัวแบบปกติเดี๋ยวเขาจำได้กลับมาบ้านเขาจำได้อ๋อต้องปลอมตัวเพราะว่าเราไม่เอาของโบราณไง ไปอายน้ายืดเราไปเอาของโบราณแรืวอเดี๋ยวเอาเอามาเจ้าของกลับมาแล้วมาแชจํำเราไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ขึ้นมาปุ๊บมีล้างอาบน้ําชาระ่างกายเออพ่อถ้าจะไม่ให้ผีเห็นต้องกลั้นหายใจเขาเรื่องหน่อยเข้าเรื่องพ่อคิดว่าในใต้แม่น้ำกลางไม่น้ำจะมีสมบัติอะไรไหมพ่อหลากหลายเลยเงินทองนาคอะไรสารพัดเดี๋ยวไปดูกันนี่แม่เหล็กแรงสูงพ่อเตรียมไปแล้วสองอุปกรณ์ทุกคนที่เราจะไปหาสมบัติ ต้ไปน้ํามีอะไรบ้างมีกล้องส่องใต้น้ําให้เห็นเลยว่าด้านใต้มันมีอะไรที่เขาเล่ากันว่ามีโครงจระเข้อะไรต่างๆนาเดี๋ยวเราจะไปจอดเรือแล้วดูเลยใช่ไหมจริงเหรอตรงไหนมันมันมันลากใหญ่ๆวันนั้นไปจนบัดนี้ยังไม่เจอศพอ่ะจริงไหมเนี่ยไม่เจอศพจระเข้ที่ไหนเนี่ยมีเรื่องจริงที่ไหนที่ไหนใหญเจ้าแหววใหญเจ้าแหววใช่กองหายไปเลยเจ้าแหววเนี่ยเจ้าแหววเป็นใครใครคือเจ้าแหววจริงมันแกลงมาอาบน้ำเขาก่อนนี้ในน้ำในแม่น้ำยังสะอาดใช่ไหม แล้วก่อนถึงบ um, ้านผู้ใหญ่สมบนนะคะจะมีบ้านทรงไข่ไทยอยู่อ่าเอาแไม่รู้ว่าพวกเองยังอยู่ริมน้ำใช่เออใช่ที่เขาเรียกว่าบ้านเตงวนเตงวนอ่ะใข่หือตงวนสามสิบปีแล้วนะเนี่ยไข่คือเจ๋วแหววสี่สิบกว่าเลยหรอสี่สิบกว่าปีเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดที่มีพงจระเข้กันด้วยทุกคนอาจจะถูกดูดกระดูกกันได้ก็หน้าวัดเทียนดำ อให้พ่อไปชี้ตรงนั้นละทีพ่อลงไปเดี๋ยวตบปาดแตกเลยลูกเฮียเอาละวันนี้เราจะไปลงเรือกันครับไปบ้านนี้เขาเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอคะ ตอนนี้เราถึงวัดใต้แล้วนะคะเขาจะมีแหลมลงแบบนี้โอ้โหน้ําลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงพ่อวันนี้พ่อคาดหวังว่าเราจะได้สมบัติไหมพ่อได้อยู่แล้วได้นเมื่อกี้กุมารบอกได้ไดได้กุมารมีจริงไหมคะไม่มีจริงจ้าตอนนี้พี่โบ๊ชขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะทีงไหนท่อนหลงหัวต่อมาอ่าดี ี๋ยวก็ฉุกเฉินขึ้นมาอย่ทาทันไอ้หน่อง,งมาเร็วไอ้สบายน้องพี่น้องมาไปได้พี่ไอ้สบายไปเปล่าไอ้สัตว์นั่งอะไร,รทำเท่เลยจะเอาตรงไหนพ่อบอกว่าจะพาไปในอ๋อพงจระเข้ไหมหรอ,อใช่ไปดูพงจระเข้ก่อน เราจะไปดูโคโนละเข้ก่อนนะไม่เขาว่านะเขาว่าเขาว่าเขาว่าเพราะว่าพ่อไม่เคยแต่แต่นักนันน้ำมันก็บอกว่ามันไม่เอามันไม่มาดาอีกแล้วแล้วนักนั้น้ำกลัวกลัวสิ ก็ประมาณนั้นแหละนี่แหละมีคนอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ไม่มีเขาขายบ้านพร้อมทีวีหนึ่งหลังนั่นเดี๋ยวจะขาซื้อที่แถมทีวีครับบ้านแถมทีวีอ่าเนี่ยคุณที่ในห้องนอนคุณลงนั้นไม่โดนสนใจไหมครับเนี่ยเขาจะขายอยู่เขาแล้วเขาบอกอยู่ประมาณสี่ล้านหรือกี่ล้านเนี่ยนี่เราครับตอนหนึ่งไร่นะครับแต่ติดแม่น้ำเลยนะธรรมชาตินี่อ่ะกลางคืนในหิ่งห้อยเนี่ยเนี่ย เลยนะเออที่พ่อสนใจไงที่พ่อจะซื้อนี่แหละกลางคืนได้หิ่งห้อยแน่ร้องให้กล่าวเลยอ่ะหิ่งห้อยแล้วก็สื่อนีน้ำเนี่ยน้ำซอยไปอีกใช่ป่ะเราลองปล่อยหาสมบัติแถวนี้เลยไหมล่ะลองไหมลองเขาน่าจะลอยมีอะไรสมบัติลอยออกมาบ้างแหละพ่อก็ลองดูดิเผื่อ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 อาจจะเจอแถวแถวชายตะลิง แต่บ้านนี้เขามีประวัตินะวะอะไรพ่อก็ขโมยก็ขโมยอมีขโมยบ้านนี้มีขโมยแล้วเขาแล้วเขาก็จะหาไอ้คนที่ยังยังจับไม่ได้อยู่เราอะไรเราไปเราเราไปแล้วแล้วมึงมาจอดอยู่ใกล้เขาด้วยโอ้เราต้องรีบเลยเดี๋ยวเรา ้านเขาอยู่นี่เหรอแต่ก่อนอ่ะใช่แล้วเล่นน้ำไม,ไม่ได้เล่นน้ำเขาจะอาบน้ำทุกเย็นอาบน,น้ำทุกเย็นเออเขาจะอาบน้ำทุกเย็นเลยลงมาอาบน้ำเขาจะมีกระไดท่าน้ำงานแล้วเอาอาบแล้วจู่ๆ <c oughs> ก็หายไปกระทมกระบูผ้าเพิพ่มเขาก็อยู่ที่นั่นชื่อยายแววและตรงนี้ก็คือเราวก็ไม่รู้าถ้เกิ่มีคนหายไปนะตรงนี้ที่พ่อบอกว่า40สิปีแล้วยังไม่เจอยังหาไม่เจอ เขาก็เลยสันนิฐานว่าเรียบร้อยเจอแล้ี่ใช่แล้วก็พูดกันไปใช่ไหมใช่ไม่แล้วน้ำกระดานน้ำเขาก็มาหากันนะแล้วแล้วพ่าก็บอกว่าใส๊าเรียบร้อยแล้วเพราะว่าข้างล่างมันถ้าพูดตรงตรงอ่ะตรงนี้มั่งนะแต่ที่ตรงนู้นนะเขาบอกเขาเจอเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นในที่ของขอเจอตัวเลยหน้าวัดเทิดนัทนะที่จังหวัดที่กับวัด ไี่ไงสองกล้องไปเลยผู้พูดกูเหนื่อยนะเนี่ยก็ต้องทิ้งอู่ก่อนดูก่อนมองไปเรื่อยๆมองกล้องไปในกล้องเป็นไงบ้งใส่กิ๊กน้ำใส่ปิ๊งเลยมองเห็นในกล้องมองเห็นพ่อกล้องมองเห็นมองเห็นในน้ำยังเลยเล็กมากประมาณประมาณกี่เมตรประมาณกี่เมตรนั่นลงไปห้าเมตรแปดเมตรละกล้องชัดกล้องชัดอยู่หนักหนามันชักทีหนึ่งก็เมตรหนึ่ง เฮ้ยพ่อกล้องใช้ได้ไม่ล้าเห็นข้างล่างอ่ะเห็นเป็นแบบกิ่งไม้เหรอมีกิ่งไม้ตรงนี้มันเขาเรียกปากปากอ่าวปากปากคลองไม่มีอะไรเลยเงียบมากเลยพ่อด้านล่างเหรอใช่เนี่ยพ่อมาดูดิเราไม่มีขนมปังมาล่อปลาด้วยไงเราไม่ได้เอาขนมปังมาไว้ั้งแตะเราก็ไม่ขึ้นไปซื้อขนมปังว่ะปลาแม่น้ำเนี่ยถ้าไม่ใช่หน้าวัดเขาไม่ขึ้นมากินเขารู้อย่างน้อยตอนเนี้ยเรารู้ว่ากล้องเราสามารถเห็นใต้น้ำได้แล้วพ่อพ่อมาดูดิเออพ่อมาดูดิอ่ะ จะมองเห็นเลยโอ้ไดไงมองเห็นแน่พ่อะเห็นเห็นบ้างเห็นเลยข้างล่างแล้วอะไรที่เป็นแถวๆวอ่ะไม้โอ้ถ้าสมมติเราเจออะไรใต้น้ำนั่นตัวนี้ทำยังไงอ๋อคือมองเห็นเลยอ่ะสมมติว่าว่ายผ่านไปเงี้ยว่ายผ่านกล้ออง่ยยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีอ่างั้นยังไม่มีใช่ไหมต่างใต้น้ำดีกว่าอ่าไปเลยไมีอะไรติดไปเลยไปกันต่อต่างใต้น้ำเลยนะตัวใไ่ ตรงกลางนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกลางแม่น้ำกันรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะิดไปที่ใต้วัดใต้สะพานวัดเชิดดัดกันตอนนี้เราขอลองกลางแม่น้ำดูตอนนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำของวัดเชิงเลนนะคะทุกคนนู่นวัดเชิงเลนบ้านเรานะคะใกล้ๆบ้านเราเลยเอียวตามดิจอนจับเครื่องตอนนี้พี่ยิ้มเขาจะปล่อยกอยล้องไปงนะคะอยากเห็นนี่ปล<ง>่อยไปแล้วตอนนี้กล้องกำลังเดินทางลงสู่ กลางแม่น้ำพื้นไปกันหนึ่งเมตรกินลงไปถ้าฝุ่นเป็ตัวอะไรมันจับกล้องแล้วว่ายยึงแบบกระชากไปเลยน่ารักเลยอ่ะใช่เรือเรือมันเดินเรือเรือเรือไอ้นั่นอ่ะมันมันเวลามันขึ้นสูงขนาดไรอยากรู้เลยนะกล้องยังมองเห็นไหมมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วมืดแล้วแสดงว่าไปแม่น้ำมืดแล้วพ่อุแล้วอ่ะมืดแล้วไม่ยังไงก็ไม่ถึงดินหนุกนุกน่าจะมองไม่เห็นเลยแหละเพราะว่ามันมืด ใกล้ๆเลยคนลดกมันอยู่ในน้ำอ่ะมันเหมือนมันลอยอยู่ในน้ำใช่ใช่มันก็เลยไม่เห็นพื้นไม่เห็นอะไรไม่เห็นปลาเพราะว่าไม่มีเยื่อด้วยเพราะเผื่อน้ำพัดไปด้วยเนี่ยเพราะว่าน้าข้างใต้น้ามันจะแรงเอาละไปเดี๋ยวผูกไปกะแม่เหล็กเลยเออเฮ้อเรียกพูดดับเืียงดับเสียงเออมีงานทำแล้วมีงานทำเฮ้อ เอาไม่พายมาไม่พายมาเกาะไว้ไม่พายมาเกาะไว้เกี่ยวรู้ไว้จุดนั่นและจจะได้แบ่งกันเออไอ้ขับเดี๋ยวผมนิยวนิยวคนเหนียวนิยวเหนียวหลุด You friendly neighborhood Spider Man หยุดนั่งอยู่เงี้ยนะสันดานแล้วมึงให้มาอ๋อนั่งหัวเรือไงอ๋อมึงหาคนมาเกี่ยวจะเอาไม่ส่วนแบ่งอ่ะเฮ้ยดูดิขอมไหม มีททากกรจุุ่นคดูนี่ว่าท้าวพามีอะไรเราจะปล่อยอะอ๋สิเมตรลุงไปแล้วไปกับแม่เหล็กโอ้เพราะถึงแล้วจริงไหมถึงตอหม้อถึงปูนนะโอ้โหมันตีนเพรอตีนเปนใหญ่ตีนอยู่นี่ตีนสุดสุดสะพานตีนตอหม้อสมัยยังสุดสุดเชิงสะพานเนี่ย ลงไปแค่นี้ยังถึงตีนแล้วอ่ะไม่น้ำเลยถึงตีนแล้วเดี๋ยวลองดึงขึ้นมานะเราต้องดึงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่ค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าครั้งแรกในการย่อนลงไปไม่สำเร็จนี่ครับดึงขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรเลยแห้งไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนสะอาดโล่งจ้งเลยอ่ะเงียบมากไร้ไม่น้ำโอ้โหรือว่าเราจะแห้วว่ะตัวตรงไหนอ่ะจะไปตรงไหนดีที่พ่อ มาแล้วมันก็มารวมกันใช่มันจะเป็นเขาเรียกว่าแอ่งกระทะตรงไหนพ่อตรงไหนทฤษฎีชี้้เปาไปไปค่ะทุกคนเราจะไปหมายที่สองกันดูว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านหรือเปล่าเก่งเรื่องของเก่าพ่อถนัดอยู่แล้วตัวไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึ่งวันมึงมันต้องค่อยๆพ่อเดี๋ยวพี่าเดี๋ยวอย่เพิ่ง จะส่งถายให้กางนี้อ่ะนะอ่ะไปเลยปะนี่ก็สร้งโรงแรมจ๋อมลงไหนไปแล้วตอนนี้ก็คือใต้น้ำอุ้ยมืดตื่นเลยพ่อมืดตื่นไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ยังนไม่มตรแล้วนะถึงพื้นยังไม่ถึงพื้นหรอพ่อแต่เมื่อกี้ถึงยางเงยยังเงยไ้ยตรงนี้มันเป็นโค้งน้ำเหมือนกันไงไม่ถึงว่ะมืดตื่นเลย ถึงไหมเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมมันลากฮมยทำไมมันตึ๊กตึ๊กอะเหรอเฮ้ยปักเลยเา้มาะนนไม่มาเลยเร้มาดูมือพอหิเอยหนึ่ง่อนึ่่อหไึ่งพ่อหนึ่เรือหน่งาอหนึ่งพ่อหนึ่ไม่เหนึ่ง่อหน่งพ่อหนื่งพอหนึ่งพ่อหนึ่งพใอหนึงพอหึ่งพ่นแลงวแอหละ่ง่อนึ่งอหนึ่งพ่อหนึ่มาเอยนึ่งพ่อนึงพ่อนึงพ่อนึ่งพ่อนึงพ่อนึง่อึ่งม่อกนะเงพ่อหนึ่งพ่อน่เ่เหนก็บสายกน้องยนะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราเอากล้องออกก่อนเราอยากให้เชือกเรามันยาวกว่านี้มีไหมตัวไม่ได้เอาเชือกยาวมาเหรออยากให้มันถึงพื้นนะอ้อะไรอ่ะเต็มเลยแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะมันดกมันติดมาติดตลอดเลยติดมาตลอดเลยปักปากปากปักดึงฮะดุงเก่าไปเหรียญเงินเธไม้ไหหรอลุกเงินะทุกคนสาวสาวเข้าไปหนึ่งให้รู้สึกมันหนองเก่าบอกว่าไม่น่าก่วะ

ตับบัวตับบัวอารองอารองไปก่อนตะปูัลงไปก่อนหลังกวางนอนตับบัวลงไปก่อนหลังกวางนอนตับบลงไปก่อนหลังกวางนอนวินะรักกันนิหนึ่งไม่เก็บอะไรกลับเลยฮ้ไม่เก็บไม่เก็บดูไม่เก็บพออารองอาไม่เก็บพอไม่อยากรวยเดี๋ยวรวยไอ้สินออนั่นแหละเรื่องวันลอยเลยอันเรื่องวันลอยวันลยอันนี้สิ่งแรกเลยยเของจริงนะจริงไงจัดจริงหรือปลอมก็ลงไปก่อนออะะไรเดี๋ยวเจ้าของธรามาตาม พ่อไอ้สารวมึงจะมาหาทำไมอยากรู้เฉยๆเพ่อวางไว้วางไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงอีกเพราะวางไว้ตรงนี้เอา๋อเอากระป๋องใส่หน่อยไหมไม่มีกระป๋องอ่ะที่เอาแล้วรวววยแล้ะกระดุมจริงกระดุมเหรอไงอ๋อกระดุมขี้ดินขี้ดินติดเฮก็เหมือนเหมือนกับมันโดนภาบที้ถ้ำหนิมยีนีวาเนี่ยกระดุมกระดุมอกระดุมอ๋อแล้วทำไมมีแต่กระดุมอ่ะแล้วเจ้าของกระดุมไปไหนอ่ะจมน้ำอ่ะ อุ้ยหนักไหมอันนี้หนักอุ้ยหนักนเฮ้ยเหนักสั่นเลยอะเฮ้ยเอาแล้วเพสั่นเลยอะเอาแล้วหันักเลยหรอเฮ้ยอะไรพอโอ้ยว้ว้าว้ออออ้้ยโอ้ย เฮ้ยพี่นึงดูดิมันมันดูดติดอ่ะเอ้ยเข้าร่องพอดีเลยนะเฮ้ไม่ได้ไหมีเฮ้ยมันเปงะมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหล็กที่เขอยนั่นนะมันเหล็กใช้งานนะเฮ้ยถ้ามันดูดเหล็กใสขนาดนี้ได้อะเราต้องได้สมบัติอะไรที่มันใหญ่ๆแน่นอนเอ้ยพ่อ พอดีที่บ้านจะหาขอมาดีพอดีเลยเอาพ่อเร็วดึงออกมาเดีวมาอันนี้อันนี้คงไม่มีเจ้าของหรอกเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ปลาก็ไปโลกว่าตอนนี้เหล็กโลเท่าไหร่โลละสิบาทเน่ได้สิบบาทแน่นอนเก่ามากเลยนะแสดงว่าอยู่นานมากตัวโชว์ดิตัวโชว์ดิเนี่ยถ้าสมมติเราไม่มาหามันก็จะจมอยู่ใต้แม่น้ําตลอดไปพอพอเริ่มพอเริ่มหาทางเจอแล้วเว้ย ตอนนี้นะคะเราจะหาไอ้อันที่พ่อบอกว่ามันหนักมากแต่ว่ามันหลุดไปพ่ออยากจะได้อันนั้นค่ะทุกคนเอ้าไปรีบเลยปล่อยเลยปล่อยเร็วเลยนนี้ลงเร็วได้ลงเลยพ่อพุชไปเลยต้องทำงานเช็งกัเวล้วพ่อฟ้าจะมืดแล้วลูกจะมืดแล้วตอนนี้เราใจชื้นแล้วนะอย่างน้อยเราได้ตะขอมาหนึ่งอันละได้แล้วปล่อยมีเพราปล่อยมีปล่อยไปหน่ยปล่อยมีหน่อยให้มันเออให้มันให้ตัวหน่อยไอ้ปไอ้ปลาเอาวะ อ๋อมีตะปูนี่ได้ท่องเที่ยวเลยแบบมันเหล็กไหนวะเนี่ยไม่รู้ทำไมมันเป็นได้ด้วยนี่เหล็กรูเฮ้ยต้องมีมอไซค์วะต้องมีเหล็กรูอ่ะนี่ตอนนี้พ่องมเจอ์ไซคแน่พอเจอเป็นเหล็กรูนะคะเหล็กไปทำทำมอไซค์นี่เหล็กเหล็กแบบเหล็กอะไรวะเนี่ยแล้วก็มีเหล็กรูเหล็กรูเอาไว้ยึดอะไรเฮ้ยอันนั้นคืออะไรกระกระถาดฮ้ยถาดลาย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 แทงเหลาถาดยิบ ไหนแทงไหนแทงไหนไหนไหนไหโอ้มันให้ใช่ว่าใช่แล้วทงดูดิใช่อนี่มันคืออะไรวะเนี่ยถาดเอออาจจะเป็นถาดพี่ใช่ท้องถาดลายดอกไม้เออใช่โอ้ยนี่เปี่ยนแล้วยมันจะไปติดได้ยังไงอันเนี้ยอะไรอ่ะเพราะมันมีพื้นที่ให้อยู่แล้วอะไไม้มันเต็มแล้วถ้าเสร็จเล็กไม่เอาเพราะ่อทิ้งเลยพ่อไปหน้าวัดได้ไหมแล้ววัดถามวัดเราจะหาตามวัดไม่ได้ ในตางวัดเนี่ยโอ้หน้าวัดเนี่ยของสมัยก่อนโบราณโบราณนี่ไงอออะไรที่มันเทียนเทียนเขาก็ไปทิ้งหน้าวัดหลังวัดนี่แหละวัดคือสรุปว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วค่ะทุกคนเราก็เลยเนี่ยดดูิ ไม่ได้อะไรที่หน้าวัดเทิงเลนนะคะเราก็เลยเดี๋ยวขอตัวกลับไปตั้งรากก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคนชอบเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาตามสถานที่ต่างๆอีกรีวควกันมาเยอะกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะทุกคนตอนนี้ไปค่ะออกเลยอย่างน้อยสุดอย่างน้อยสุดูนไอ้ไงชิ้นี้จะไปซื้อเขาว่า300ไม่ได้นะ ี่ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยก็นี่นี่บาทนี่ตัว8บาทคุณอย่าไปคิดของผมอย่างนั้นนี่คุณต้องคิดชิ้นงานดีกว่าคุณรู้ไหมผมเหนื่อยมากเลยไอ้เกี่ยวปากแม่งเลยยังไม่หมดนี่มีอีกสรุปแล้วนะผลประกอบการเป็นไงเจอใหม่พีน้าถ้าอยากจะให้เราไปหาสมบัติที่ไหนก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะเอาเรือแล้วก็นี่แหละเอาไปลงดึงสมบัติวันนี้นี่มีเขาเรียกประเดิมเรืองประเดิมชัยได้จะขอมาหนึ่งอันแล้ว The Hook Mr Hook ได้ที่บ้านซื้อคลัมมี่ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้โบยูชีชาแนลด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปรองเท้าอ่ะเดี๋ยวกระเป๋าใครลืมตรงนั้นปะเขาไม่ได้หยิบมาให้